วันนี้เฮาจะมาผ่าทุเรียนกันจ้า มาโชว์สกิลนิดนึง มื้อนี้เฮาได้ทุเรียนมาสองหน่วย เฮาซื้อเอานะทุกคน ซื้อลูกละ 25,000 บาท อุ๊ย ไม่ใช่ กีบจ้า ก็คือหน่วยละ 25,000 กีบนั่นล่ะจ้า สองหน่วยก็ 50,000 กีบ เฮามาเริ่มลงมือผ่ากันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็เอาขวัญมันออก หรือว่าก้านมันเนาะ เอาก้านมันออกแล้วเฮาก็มากรีด กรีด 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 กรีดตามร่องตามอันมันเป็นแลว เป็นแลว เป็นสีดำๆ นิดนึงเนาะ มันเป็นเส้นว่าซั่นซา เฮาก็มาผ่า ผ่ามันก็สิงะออกง่ายง่าย ทุเรียนนี่มัน ทุเรียนอัน โอ้ อีหยังลูก ทุเรียนเนี่ยมันหล่นเด้อ มันบ่แม่นว่าเฮาตัดแล้วมาบ่มเนาะ มันหล่นเองจ้า เฮาซื้อมาสองหน่วยนะ ลูกเฮาก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นก็ได้เห็นทุเรียนแล้วก็ แม่นบ่ แม่นบ่ ลูกมักบ่ทุเรียน นี่มีห้าบัวเด้อทุกคน ป๊าด เนื้อมันโคตรเนียนโคตรหอม หน่วยนี้บ่ทันได้ผ่าเนาะ นี่สองเสือเฮาก็ถ่ากินเป็น